จ๋า
หนูต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่มีเวลาถ่ายรูปนะ เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะคะ ขอให้พ่อแม่มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้ต้นข้าวสุปรียาขอกล่าวคำว่า
ไปงานอีกงานอีกนะคะแม่สงสารลูก
ขอบคุณและสวัสดีจ้า
จ้า ลูกไปอีกงานหนึ่งนะคะแม่เนาะไม่ว่ากันนะคะค่ะหนูลูกไปอีกงานหนึ่งจ้ะค่ะขอบคุณค่ะ น่ารักนะคะ FC บอกว่าน่ารักนะคะ
ตอนนี้ไปเที่ยวนี่4
ค่ะ
ทุ่มต้นข้าว
หนูไปอีกที่หนึ่งนะคะ FC นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหนูไปอีกงานหนึ่งนะคะคุณ FC วันนี้นะคะ หนูไปอีกงานหนึ่งนะคะ นี้นะคะคุณ FC ค่ะ หนูไปอีกงานหนึ่งนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ขอบคุณน้องต้นข้าววันนี้น้องว่าถ่ายรูปไม่ได้น้องต้องไปต่อนะครับ
ต้นข้าวไปงานไหนต่อไปงานอีกที่หนึ่งค่ะน้องบัวบาย
ขอโทษ พี่น้องด้วยนะครับขอโทษพี่น้องด้วยนะครับขอ
เดี๋ยวแม่นี้แม่ถือนี้ไปพ่อปิดนี่ก่อนเดี๋ยวไม่เดี๋ยวก่อนเนี่ยถ่ายให้ได้3
โอ้ฮะ
นาที